แค่หางเดียว ปล่อยแค่ไอ้สามตัวแล้วก็สองตัวหางเดียวเท่านั้น
งวด
อ่ะ บ่หลาย คือเอาง่ายๆคือว่าถือกะถือกบ่ถือกะ
งวดหน้าเอาไหม
งวดหน้าเอาใหม่เพราะว่าเจ๊ตู่ให้มันถือตลอดพี่น้องฝันว่าเผารถ เผารถคันขี่อยู่นี่ สิตีวางใดมลทกาญ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ เจ๊ตู่
ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องแฟนช่องของมลทกาญพารวยแล้วก็ ของมลทกาญคนเดิมนะ พี่น้องมาไกลบันไดก็นำมาเอาความฝันพี่น้อง
เอาเจเจฝันแม่นเนาะ
ฝันแม่น
ก็เลข
ฝันแม่นบ่พ่อพี่น้อง
ต้องนำมา
แตกสามตัวพร้อมให้เลขไอ้เลขวิ่งเลขวิ่งนี่ก็แม่น
ค่ะ
เจ๊ตู่ให้เลขวิ่งแม่น เพราะว่าถามว่าเลข
อืม
วิ่งเป็นหยังคือแม่นมันเป็นเลขสูตรจ้ะแต่เขาก็เอามาจับใส่กันทั้งความฝันทั้งสูตรทั้งวิ่งทั้งหยังเขามาจับใส่กัน แต่สำหรับเจตูนะ ปล่อยงวดนี้เจตูปล่อยแค่หางเดียว ปล่อยแค่ไอ้สามตัวแล้วก็สองตัวหางเดียวเท่านั้น
งวด
อ่ะ บ่หลาย คือเอาง่ายๆคือว่าถือกะถือกบ่ถือกะ
งวดหน้าเอาไหม
งวดหน้าเอาใหม่เพราะว่าเจ๊ตู่ให้มันถือตลอดพี่น้องโดยเฉพาะออมสิน เข้าตลอดอันนี้ บ่แม่นเว้าแล้วสิสิว่านั่นก็คือไปย้อนเบิ่งเอาพันสิว่าอย่าคุยเถาะพันสิว่าแต่ว่าให้ไปย้อนเบิ่งเอาพี่น้อง คือว่าเลข เลขวิ่งของเจ๊ตู่นะคือมันเป็นเลขสูตร เจ๊ตู่บอกเลยว่าสองกับหกมาหนึ่งตัว บางทีอาจจะกอดคอกันมาจ้ะสำหรับเลขเจ๊ตู่เด้อ จ้ะจะเป็นเลข สูตร อ่า แต่สำหรับเลขฝันนี่ฝันว่า ฝันว่าเผารถ เผารถคันขี่อยู่นี่ สิตีวางใดมลทกาญ
เอาสิตีวางไหนกับทะเบียนรถแหละเนาะค่ะ
แล้วจังสี่แหมข่อยฝันแบบนี้แหมคือว่าข่อยฝันว่าข่อยนี่ ไปเผารถเจ้าของ แล้วมันมีผู้ชายผู้หนึ่งเพิ่นเลยถามข่อยว่าเผาเฮ็ดหยังแล้วสิเอารถใส่ขี่ ข่อยเลยว่าเผาซื่อๆบัดนี้สิบ่ได้จ่ายตั้งแต่แค่คะผู้ไอ้อิหยังก็งวดพ่วงกุญแจบ่เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ แต่ว่า เบิ่งอย่างหนึ่งก็คือยังว่าบ่แม่นเลขทะเบียนรถเจตู่บ่ พี่น้องสิมักนำบ่ก็เอาไปจับเอาเด้อป้ายทะเบียนห้าเจ็ด หนึ่งสาม วังหันออก หนึ่งเจ็ด จะออกวนอยู่นี่แหละ
ทะเบียนอิหยังก็
ห้าเจ็ดหนึ่งสาม
ห้า เจ็ด หนึ่ง
หนึ่งสาม
สามค่ะกระตัดอยู่ในนั้นเนาะ
อ่า จ้า อันนี้เป็นเป็นเป็นเลขทะเบียนรถเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าถามว่าเป็นตุเจตู่ปล่อยหางเดียวนี่ปล่อยตัวใด
ค่ะแม่นค่ะ
อ่าเจตู่ปล่อยสี่ศูนย์ศูนย์
สี่ศูนย์ศูนย์
แมนค่ะ
อันนี้คือเป็นเลขเลขเลขอย่างนี้ค่ะเจ๊เลขสูตรคำนวณหรือว่าเลข
บ่ เลขมาขอนำปู่เพิ่นเคยให้สามตัวแล้วก็ห้าเก้า
อ๋อ เก้าห้าเก้า
จ้ะ แต่แต่ว่าอย่าลืมเด้อว่าศูนย์กับหนึ่งมันเป็นตัวเดียวกัน เพราะว่าบางที่อาจจะเป็นบัดนี้เจ๊ตู่มาขอเพิ่นยามใดเพิ่นก็ให้ยามนั้นคือปู่เทพทันใจน่ะแล้วก็จะมีพระอยู่นี่เพิ่นก็เลาะๆเลขสิออกเพิ่นก็มาขอขอบัดใดเพิ่นก็ให้บัดนั้นพี่น้องก็จะจังว่าพี่น้องเห็นแต่คลิปเจ๊ตู่ว่าเจ๊ตู่มาเกาะติดวัดนี่แหละเกาะติดอีหลีเพราะว่าเพิ่นให้ตลอด
พระอาจารย์เพิ่นก็ว่าผู้ใดมากราบไหว้อยู่นี่
แม่น
สมปรารถนาทุกคนเนาะค่ะ
สมปรารถนาสุคนอีหลี
แต่ว่าก็เห็นเห็นก็คือตัวอย่างคือน้องแก้มกับน้องแฮมเมื่อ่วานนี่ผู้ใดได้เบิ่ง
แม นขนชิงลูกเว้าแล้วอืม
เนาะค่ะน้องน้องแฮมบ่ขอหลายโตเด้เพิ่นขอแค่สองตัวเนาะเมื่อวานก็สามแล้วก็สอง
สองตัวอืม แม่นออกเป๊ะเลยเป็นไงขอหยังขอฮานอยติจ้ามันว่า
ออก หกสองสาม แม่น แม่น
ได้อีหลีพี่น้อง
แต่ว่าก็ถือว่าทันใจจริงๆ
แต่ ทันใจแต่ว่าถ้าขอรัฐบาลก็ขอรัฐบาลเพิ่นนี่ถ้าคนบ่เคยมาขอนี่เพิ่นจะให้สามตัวถ้ามารอบแรกบ่เคยขอเพิ่นเพิ่นจะให้สามตัวแต่ถ้ามารอบที่สองเพิ่นจะให้สองตัว
ค่ะ อืม
ปูปูทันใจเพิ่นจะเพิ่นจะแบบนี้
ค่ะ
แล้วบัดนี้บางที่บางที่ก็จะเป็นพญางูสองสองสองพญางูนี่ให้คือจะบ่มีแต่เทพทันใจเด้อยู่ในนี่
อ๋อคือ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นหลาย
ค่ะ
จ้าแล้วแล้วบัดที่นี่เกตูเข้ามาที่แรกนี่เกตูย่างลอดลอดปากอันของเพิ่นไปน่ะปากปูแหมปากไอ้อันนี่เข้าไปนี่เกตูขนชิงลุกคือถามว่าลอดจากนี่เราไปสอดทางพุ่นนี่คล้ายๆว่าสารทุกข์สุขดิกของเฮาออกหมดจังซี่นะซ้ำนั่นล่ะพี่น้องตัวเลขเดี๋ยวเคียงเสียงมันสิขึ้นคือตัวตัวตัวนี้ก็ใส่อันสี่ศูนย์หนึ่งหรือว่าจังใดก็ใส่เลขหนึ่งให้เพิ่นนำจักโตแน่เพื่อแบบว่าซื้อขึ้นซื้อลงค่ะจ้าแบบนี้ก็ได้
อ๋อ ค่ะ อ่านี่แม่นบ่ค่ะเจ๊
นี่เด้อพี่น้องเบิ่งตัวเลขก่อนจ้าบัดเพราะเพราะว่าเพิ่นสิไปแห่พี่น้องเพิ่นสิไปแห่อ่ะ
แม่นาคเนาะค่ะ
แห่นาคจ้าเบิ่งเอาตัวเลขเขาเจ้าสิแห่นาคจ้าพี่น้องเป็นงาน
เอาเจ๊ตู่ก็เป็นตาย้อนแท้เนาะ
อืมแม่นเอาสักก่อนเฮาจังไปอีหลีตัวเพราะว่าใดๆก็ได้มาแล้วพาเด็กน้อยม่วนซะก่อนมื้อนี้
โอ้ยมันสิเป็นวินแดด
บ่เป็นหยังน้องแฮมมันสู้ตายอยู่แล้วเดี๋ยวเจ๊ตู่สิพามันไปดอกนี่เด้อพี่น้องเด้อหางเดียวแต่ว่าก็ซ้ำซ้ำหางเดียวแล้วเนาะพี่น้องเนาะมันมาซ้ำนี่
ค่ะ
แค่นี้ล่ะค่ะเลขเจ๊ตู่ให้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะถ้าเป็นไปได้ก็ให้พี่น้องเอาหกเก้าเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ
อ๋อหกเก้าบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
ว่าเป็นห้าหกบ่
ฮะบ่เพราะว่าก็บ่รู้เพราะว่ามันมันคิดแบบแบบว่าคิดแบบว่าจั่งใดล่ะ แบบว่าเลขตัวนี้เพิ่นว่าให้ขึ้นแต้มหนึ่งจังซี่แหม
เก้า อ๋อเป็นหกเก้า
จ้าคือว่าเพิ่นบอกว่าให้ขึ้นแต้มหนึ่งจังซี่แหมพี่น้อง คือความคิดว่าเพิ่นบอกว่าให้ขึ้นแต้มหนึ่งแน่จังซี่นะ ห้าเก้าหกเก้านี่ล่ะจ้า เอฟ ซี มากระจัดเด้อจ้าเด้อให้ได้ร้อยแลกล้านเด้อพี่น้องเด้อ สี่ศูนย์ศูนย์นี่เห็นอยู่ไสหยิบไว้เลยพี่น้องสี่ศูนย์ศูนย์นี่เห็นอยู่ไสหยิบไว้เลย หยิบไว้เลยค่ะหรือว่าเห็นศูนย์ศูนย์สี่ก็หยิบไว้เลย เห็นเลขหาบก็หยิบไว้เลยพี่น้องหยิบลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะเด้อ
หรือศูนย์สี่ศูนย์กับยิบไว้
แม่นเพื่อว่าได้ ร้อยแลกล้านมาห่มผ้าให้ปู่ใหญ่ค่ะ เอฟ ซี ฝากไว้เนาะค่ะเนาะเอาจังพ้อกันอีกเนาะค่ะเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะเจ๊ตู่
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่น้องรวยๆเด้อจ้าเด้อ
เซรั่มวิตามินซีนะคะ นี่นะคะเป็น ตัวนี้นะคะแอดใส่นะคะตอนนี้แอดใส่อยู่เนาะค่ะแอดกะใส่ไปเมดสองขวดแล้วนะคะ ที่หลายๆท่านทักมาเนาะค่ะว่า หน้าแอดดู ใสขึ้นขาวขึ้นนะคะกันนี้เลยนะคะแอดใช้จริงนะคะแอดก็เลยมาบอกต่อ เอฟ ซี เนาะค่ะแล้วก็กันแดดนะคะ นี่เนาะค่ะ กันแดดนะคะ แล้วก็จะมีนะคะกาแฟรูมเนาะค่ะ อันนี้แอดก็ดื่มนะคะดื่มทุกวันเนาะค่ะขาดบ่ได้นะคะถ้าเมื่อใดแอดบ่ได้ กินกาแฟนะคะแอดจะปวดหัวเนาะค่ะ ก็คือตื่นเช้ามานะคะต้องได้กินกาแฟแอดก็กินตัวนี้นะคะจะคุมหิวด้วยนะคะสำหรับท่านไหนเนาะค่ะอยากนะคะ อยากจะลดน้ำหนักนะคะ ลดหน้าท้องเนาะค่ะนี่ค่ะ กาแฟตัวนี้เลยนะคะรูมนะคะ